สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำสมูทตี้โยเกิร์ตใส่น้ำมะพร้าวและกล้วยหอมกันนะคะ อร่อยชื่นใจและมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีโยเกิร์ตรสธรรมชาติ น้ำมะพร้าวอ่อน และกล้วยหอมค่ะ เราเริ่มต้นจากการปอกกล้วยก่อนเลยนะคะ ปอกกล้วยหอมเสร็จแล้วเราก็นำมาตัดหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ตัดหั่นกล้วยหอมเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ภาชนะไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำโยเกิร์ตใส่เครื่องปั่นเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ตามด้วยกล้วยหอมที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ และสุดท้ายก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไป ปั่นให้เข้ากัน ทำแป๊บเดียวเราก็ได้สมูทตี้โยเกิร์ตน้ำมะพร้าวกล้วยหอมแล้วค่ะ น่าดื่มมากๆเลย เทใส่แก้วเลยนะคะ วันนี้ก็ใช้แก้วที่ใส่น้ำมะพร้าวมานั่นแหละค่ะ สมูทตี้โยเกิร์ตน้ำมะพร้าวกล้วยหอม ชื่นใจมากๆเลยนะคะ เป็นไอเดียในการทำสมูทตี้โยเกิร์ตในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ